สิบล้านบาทนะครับ อ่ะเพลงถึงไหนเนี่ย นี่ก็สามสี่วันแล้วที่ฉันจำเตะ เลนาตาเปียวเออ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 ก็เลยพิษครู เดี๋ยวเดินยิ้มเดินร้องเอาจนพี่น้องเอาไม่อยู่
เป็นบ้านะนี่
มันพิษถูพิษคนไม่อาบไปอาบน้ำมนต์ก็พิษขัน โอ้ พอลมพัดเขาตาบูตาเปียวจ๋า พอลมพัดเขาตาบูเขาเอาไปอยู่จิตเวชในตัดต้นตะบองเพชรในคุ้มเวียงดวงตะวันเวียงดวงตะวันเวียงดวงตะวันฝรั่งตั้งโรงงาน
เวียนถูกไหม
ก็เวียงไม่ถูกถ้าเวียงถูกก็เวียงทีเดียวอันนี้เวียงสองทีที่นี่ก็เวียงถูก ได้สตา วุม รอปภไล่คุมจับมัดแข้งมัดขาแล้วให้ฉันไปเสื้อผ้ามัดแขนมัดคอ
โอ้ยน่าสงสาร
เออรปภไล่คุมจับมัดแข้งมัดขาแล้วให้ฉันไปเสื้อผ้ามัดแขนมัดคอบางทีกลุ่มขึ้นมาก็แก้ผ้าวิ่งคุมหมอเอาจนหมอผู้หญิง วิ่งหัวขเมนเห็นเส้นหมอยดำคุม มุม